สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมโอ้โห พี่ก็เพิ่งได้ skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับ Venom สดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็บอกเลยว่าสวยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมและคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่พี่เล่นให้ดูด้วยนะครับ เกี่ยวกับ ใช้รถนะครับผมอาจจะใช้ปืนสัก 2-3 นัด ไม่สิประมาณสักแม็ก2แม็กแล้วกันเนาะโอเค ก็น่าจะสนุกดีนะครับกับกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมก็คือเป็นกิจกรรม Venom นะครับผมก็คือเป็น Free Fire X Venom นะซึ่งของแจกฟรีเยอะมากเลยนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับผมก็คือเป็นหมวกกันน็อกนะ แต่คือเขาบอกให้ดูแต่พี่กดดูแล้ววันที่ 16 login เข้ามาก็น่าจะได้รับเลยนะครับ ซึ่งหมวกกันน็อกยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็มีหมวกกันน็อกด้วยนะครับถ้าเกิดได้ skin รถแล้วนะครับผมขาดแค่หมวกกันน็อกเท่านั้นนะครับผมตอนนี้ก็รอวันที่ 16 เนาะสำหรับสายแว้นนะครับผมก็เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูด้วยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะสนุกดีนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมและสำหรับคนที่ไม่รู้ว่ารถรับตรงไหนนะครับ กดเข้าไปตรงกิจกรรม นี่จิตวิญญาณแห่ง Venom นะครับผมเข้าไปเลยนะครับ รีบทำก่อนนะพี่ทำก่อนก็เลยได้ก่อนนะครับน้องๆก็น่าจะได้เร็วๆนี้แหละถ้าเกิดคนที่ดูคลิปพี่นะครับผมก็ ทำการใส่ Attack การโจมตีเยอะๆนะครับ ประมาณเลเวล3นะเราก็จะได้ skin รถ Venom นะครับ skin รถอยู่ในนี้นะครับผมซึ่งจะมีบัตร EVO บัตรโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย ประมาณนี้เลยนี่เห็นไหมเลเวล3จะมี skin รถ Venom อยู่นะครับผมซึ่งบวก stack หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม แต่ก็บอกเลยว่าบางคนบอกไม่อยากได้ครับก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดอนาคตมันไม่มีกลับมาก็คือมันเป็นการ collab นะครับมันน่าจะไม่กลับมานะครับผมก็ประมาณนี้เลย ถึงมันจะ rare หรือไม่ rare ก็เอาไปเถอะก็คือของฟรีเราไม่เสียเพชรนะครับผมก็ประมาณนี้เลย สามารถใส่โค้ดได้นะครับผมตรงนี้นะครับผมซึ่งใครใส่โค้ดพี่ไปพี่ไม่ใส่ให้เพราะว่า น้องใส่น้องก็ได้ 99 Attack อยู่แล้วแล้วก็มีโทเค็นประจำวันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวเราไปดูทางหน้าของ skin รถกันดีกว่านะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับเพราะคลิปนี้นะครับพี่ก็จะเล่นให้ดูด้วยนะครับอาจจะไม่สนุกมากหรือจะสนุกก็ไม่รู้นะครับผมพี่ก็จะเล่นตามที่พี่เล่นได้นั่นแหละโอเค ประมาณนี้เลยเพราะส่วนมากคลิปของพี่เป็นคลิปกิจกรรมนะครับผมนี่เลยโอ้โหเป็นไงครับ โอ้โหโคตรสวยนะครับบอกเลยเป็นลาย Venom อยู่ตรงกลางนะครับผมดูดิแล้วก็มีสายฟ้านะแบบ สวยไม่ได้บวก Attack อะไรเลยครับบวก Stack อะไรเลยนะครับผมซึ่ง มีโลโก้ Venom นั่นแหละโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับกว่าจะหารถก็พี่ก็จะต้องตัดเป็นบางช่วงนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับกับ skin รถใหม่ Venom นะครับผม ไปกันเลยนี่ครับโอ้โหนี่พี่ก็มาเจอนะกว่าจะเจอคือเกาะแก้วนะครับผมมา นี่เดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับว่า skin รถมันเป็นยังไงนะครับผมนี่เดี๋ยวขยับก่อนนี่นะครับผมนี่เมื่อเราขับขี่แล้วนะมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็น่าจะรู้ทุกคนนะครับเป็นสีดำนะครับดำออกแดงขาวนะครับ ส่วนหัวจะเป็นสีขาวนะก็ออกแบบมาเหมือน ตัวละครเลยนะครับผมซึ่งเป็น Venom นะครับผมดูเดี๋ยวพี่โอ้โหดูดิ มันมืดไปแล้วมาจอดตรงเงา <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ครับผมนี่เอาหมดอีกแล้ว ขออีกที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 นี่นะครับ ก็เป็นเขี้ยวนะครับ มีเขี้ยวด้วยนะ โอเค ประมาณนี้เลย เดี๋ยวขอตัดเป็นบางช่วงนะครับ เดี๋ยวเราไปสังหารศัตรูกันนะครับ มี 17 คนขอสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับผม อัพเกาะอัพอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมมา นี่เลย โอ้โห ขึ้นมาแล้วนะครับผม นี่ก็คือ skin มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผมก็คือเป็นลายสวยๆแหละเป็นลิขสิทธิ์เขานะครับผมเฮ้ยเหมือนข้างหน้ามีคนว่ะนี่ ice wall ต้องโดนนะครับ นี่เฉียดฉิวเฉียดฉิวดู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 ไม่เจ็บนะครับ ซึ่งพี่ไม่มีโคโน่ไม่มีอะไรพี่จะใส่มิชามานะครับ เพราะว่าเมื่อการโจมตีมานะครับ จะทำให้เขายิงเรายากนะครับผม บวกความเร็วของรถด้วยนะครับ ice wall เนี่ยชนสะบัดเลยนะครับผมดูดูดู ice wall นี่ไงนี่ไง ยิงไม่เจ็บนะครับโอ้โหไม่เจ็บไม่เจ็บแต่รถเจ็บนะครับเดี๋ยวขอย้ายก่อนเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวไปหารถคันใหม่ก่อนนะครับ ไปหามอเตอร์ไซค์ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเมื่อกี้เองเกงสีส้มใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันนะครับผมซึ่ง skin สวยนะก็คือแต่เกิดมีเอฟเฟกต์หน่อยนะเฮ้ยข้างหน้ามีคนจังหวะนี้ต้องโดนนะครับ เรียบร้อยไหม โอ้โหชน ice wall <laughs> ไอ้ชน airdrop แป๊บนึงแป๊บนึงอย่างเงี้ยเจอปืนลูด โอ้โหเรียบร้อยหัวแตกไปดินี่เรียบร้อยแล้วผมโอเคเดี๋ยวเก็บฟาร์มของแป๊บนึงนะครับโอ้โห skin รถ เหลือแค่เลือดหนึ่งอ่ะเอาดีต้องไปหาคันใหม่นะครับผมขอใช้รถจิ๊ปหน่อยนะครับผมขออนุญาตนะครับผมคือไม่มีรถจริงๆ คือเกมนี้จะใช้กระสุนไม่ถึง 2-3 แม็กนะครับผมจะใช้แต่รถนะครับผมมารู้สึกว่าคนที่อยู่นอกหมอกเขากำลังยิงกันอย่างนี้ต้องโดน นี่แน่เรียบร้อยกระเด็นไปเอ้าไม่ได้คิวเฉยตายหมอกจ้อย <laughs> โอเค ตัวต่อไปก็เป็นของเรานะครับเขาน่าจะวิ่งหนีหมอกครับเขาไม่มีรถนะโอเคโอ้โหทำยังไงมี ice wall เปล่ามี ice wall เปล่าเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ ไอ้แน่มอบเลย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 เอ้ยเรียบร้อยนะครับผมได้มาแล้ว4 kill นะครับผมโห17ได้แค่4 kill นะครับบอกขอครึ่งหนึ่งนะโอเค เดี๋ยวเราไปหามอเตอร์ไซค์ Venom กันก่อนนะครับผมโหรถโคตร drift ดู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 โอเค เราเจอแล้วนี่ได้มาแล้วนะครับผม skin Venom นะครับ เดี๋ยวหาคนเด็กหลงนะ เด็กหลงนะครับผมก็คือเมื่อเขาแบบนัวเนียเราจะเข้าไปชนเขาเลยนะครับผมคือกระสุนไม่ต้องครับงานนี้นั่นไงนั่นไงพี่เห็นแล้ว ice wall ฟืบวิ่งมาพันยาไหมนะแอบพันยาหรอเพิ่งมีการปะทะหรอไม่แน่ส่งไปเลยนะครับผมได้ที่5ไปดี มาต่อครับผมเหลือ4คนสุดท้ายนะครับผมก็ สนุกดีนะครับผมสำหรับตัวละครนี้ก็คือพี่ใส่มาก็จะเป็นมิชาแอนดูแล้วก็แม็กซิมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มันขับรถแล้วเพิ่มเลือดนะครับผมสายนอกหมอกก็น่าจะรู้กันดีนะครับผมก็ คือศัตรูยิงเราไม่ค่อยโดนนะครับผมก็สำหรับการขับขี่นะครับผมเดี๋ยวเหลืออีก3คนสุดท้ายแล้วนะพี่ก็จะได้ที่1แล้วนะครับผมแต่เอ้ยเนี่ยเจอแล้วยังไงเฮ้ยไอ้เก่งส้มป่ะไอ้เก่งส้มป่ะไม่ใช่ว่ะเอาสักหน่อยแล้วกันไหนไหมเขาจะยิงเราไม่โดนนะครับต่อยเขายังไง ยังไงเขาก็ยิงไม่โดนอาจจะโดนแต่คือความเสียหายมันน้อยมากชนไปเลย142อย่างนี้ต้องซ้ำขอซ้ำด้วยปืนนะครับเอ้าเป็น P40 AK แล้วกันโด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 นหัวดิ ไอวอลซะก่อน เนี่ย คือต่อให้เขายิงเรายังไงเราก็ไม่เจ็บนะเอ้ยเจ็บนี่หว่างั้น เอาไปกินนี่ดิ ลงมา ยิงอัดหลังก็ให้เรียบร้อยบีดีเดี๋ยวคนที่ต้องแบบเยาะเย้ยหน่อยนะครับ คิดดูอ้อมไปยิงหลังข้างหลังอะแทนที่จะแบบหันไปยิงใช่ไหมมีการเดินอ้อมมาดูชิวปะล่ะครับผม ไปลองเล่นดูนะครับ ใส่มิชาไปนะครับ มันจะทำให้ศัตรูยิงเรายากนะครับผมก็ประมาณนี้เลยใส่แอนดูเพื่อความ ทนทานของเกราะนะครับ แนะนำให้อัพเกราะก่อนนะครับ แล้วก็แม็กซิมพันยาเร็วนะครับผมพันบนรถนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขับรถแล้วเอ้ย ขับรถแล้วเพิ่มเลือดนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลย แต่ก็สนุกนะ เป็นเกมที่สนุกนะ พี่ก็อัดไว้ได้นะครับผมแต่ก็ รู้สึกว่าโดนลัดไปแล้วนะครับผมเหลืออีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่บนสะพานนะก็รอเขาลงมานะครับผมก็ขี่เล่นไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะขี่ให้ดูนะครับ คือเขาก็ยิงเราไม่ได้นะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็สนุกดีสนุกสนุกนะครับ มาก็อาจจะไม่มีสาระแต่มีสาระนิดหน่อยก็แล้วแต่นะครับ ก็ สนุกสนุกนะครับผมดูก็คือเขาจะยิงเราไม่ค่อยโดนต่อให้เราขับยังไงก็โดนอ่ะแต่คือ damage มันน้อยมากคือมันลดความเสียหาย 30% นะครับ อย่างนี้ต้องเอาไอ้ wall ตั้งไม่ต้องลง ไม่ต้องลง ไม่ต้องลง อยู่ข้างบนดีนัก นี่ดูให้เกียรติ skin Venom ด้วยนะครับผม ซึ่ง skin นี้นะครับผมโคตรเอาบอกเลย ดูไว้ดูไว้ดูไว้ ยังไง ยังไงครับ ยังไงครับ ยังไง เห็นไหมเขาอยู่ข้างบนเห็นไหม ไม่ยอมลงเว้ย อย่างนี้ต้องเอาอีก เอาอีก อุดรูไว้นะครับผม ไม่ต้องลง งานนี้ไม่ต้องลง ให้มันอยู่อย่างนั้นลงมาให้ชนจะได้จบเกมนะครับผมแต่คลิปมันจะยาวไปนะ ไม่ลงพี่ว่าก็ไม่ลงยังไงก็ไม่ลงกลัวไงกลัวขับรถไง แล้วพี่ก็วนอยู่ตรงนี้นะประมาณสัก 7-8 รอบได้ มันก็ปาระเบิดลงมาอะไรอะไรลงมาของมันตามภาษาของมันนะครับ <laughs> มันก็ไม่ลงมางั้นพี่ก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยจนหมอกบีบตายอ่ะเอาดูดิใครจะตายก่อนกันนะครับ ถ้าเกิดเขาเป็นสายนอกหมอกพี่ตายนะครับผม แต่พี่บอกเลยนะพี่มากับ skin รถ Venom นะครับผมก็ไม่น่าจะตายนะครับผมโอ้โหอวยสุดฤทธิ์อวยสุดฤทธิ์โอเค จอดรอเลยเดี๋ยว burn ยางรอเลย ไม่ลงว่ะ ยังไงก็ไม่ลงว่ะโอ้โหอุตส่าห์แบบ burn ยางรอเลยเนี่ย โอเค ไม่ลงก็ไม่ลง งั้นวงบีบตายไปซะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะชนะแหละเขาไม่น่าจะลงนะครับผมก็ประมาณนี้เลย โอเค ชนะชัวร์ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับผมแค่เราใส่ Attack การโจมตีถึงเลเวล 3 เราก็ได้ skin รถ Venom มาใช้ฟรีๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยคลิปนี้ก็สนุกๆนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม โอ้โห ได้ที่ 1 ได้กี่ตัวเนี่ยปึ๊บได้ 6 ตัวนะครับผมโอเค เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม